ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดเขาดิน กับกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นำเสนอโดย ถุงนมแสนสวย โรงเรียนวัดเขาดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาดิน อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1 โรงเรียนวัดเขาดินเปิดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 22 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 4 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวกนกอร รัตนจิตต์ ครูรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาดิน
โรงเรียนทุกวันร่างกายจะได้แข็งแรง
เราดื่มนมโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน ถุงนมจึงกลายเป็นขยะ จึงมีกิจกรรมให้นักเรียนคิดสร้างสรรค์ผลงานจากขยะรีไซเคิล โดยนำถุงนมมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ เมื่อนักเรียนทุกคนดื่มนมเสร็จ ก็จะทำการล้างถุงนมให้สะอาด นำถุงนมที่ล้างสะอาดแล้วมาตากให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วทำการเก็บถุงนม เพื่อจะนำถุงนมมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้แสนสวย
ถุงนมมีสีสันที่สวยงาม หนูคิดว่าหนูจะเอามาทำเป็นดอกไม้น่าจะดีค่ะ
กิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ให้นักเรียนลงมือทำ เกิดทักษะกระบวนการคิดสร้างสรรค์ ได้ผลงานออกมา แล้วนำผลงานเผยแพร่สู่ท้องถิ่น เป็นชิ้นงานที่ภาคภูมิใจของผู้เรียน